เรื่องสั้นจบในตอนเรื่องเมียแต่งไร้รัก แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta ณัฐนันท์ยังคงนั่งรอสามีอยู่ที่ห้องรับแขก มาประมาณสามชั่วโมงแล้ว ปกติเธอมักจะทำแบบนี้อยู่เป็นประจำ อาหารที่ทำเอาไว้มันเย็นชืดหมดแล้ว ณัฐนันท์จึงเดินเข้าครัวแล้วยกเข้าเตาไมโครเวฟ ให้มันยังร้อนอยู่เสมอเพื่อรอการกลับมาของเขา ห้าทุ่มเกือบจะเที่ยงคืนถึงเพิ่งจะได้ยินเสียงรถมาจอดพร้อมกับสภาพของอินทนิน สามีของเธอกำลังเดินโซซัสโซเซด้วยความเมาเข้ามาในบ้าน ณัฐนันท์ไม่ชอบเลย เขาขับรถกลับมาทั้งๆที่เมาแบบนี้ ไม่กลัวหรือไรว่าจะชนใครตายบ้าง รู้หรอกว่าการเป็นนักธุรกิจต้องพบปะผู้คนต้องมีการสังสรรค์ แต่แบบนี้มันอันตรายมาก ทำไมคุณถึงเมามาแบบนี้ล่ะคะ มันอันตรายมากนะ เงียบเถอะนะ รำคาญ แค่เธอทำหน้าที่เมียเท่านั้นก็พอแล้ว ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉัน พูดแล้วก็ผลักเธอออกและพยายามเกาะเกี่ยวทุกอย่างที่อยู่ใกล้ตัว เพื่อไม่ให้ตัวเองล้มและขึ้นไปยังห้องนอน เมื่อไปถึงก็ทิ้งตัวลงนอนบนเตียง ทำให้ณัฐนันท์จำเป็นจะต้องเป็นคนจัดการเรื่องถอดเสื้อผ้าเช็ดตัว เพราะตัวของเขามันมีกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงติดตัวและกลิ่นแอลกอฮอล์บุหรี่ เธอถอนใจอย่างเหนื่อยหน่ายเมื่อเห็นร่องรอยลิปสติกที่ซอกคอมันติดอยู่ที่เสื้อ มันเป็นลิปสติกสีแดง รูปปากของผู้หญิงคนใดคนหนึ่ง มันทำให้เธอถึงกับน้ำตาคลอ อินทนินทำเสียงเหมือนรำคาญใจที่เธอเข้ามายุ่งวุ่นวาย เขาปัดมือของเธอออกไปแต่เธอก็รอให้เขาหลับและเริ่มเช็ดตัวของเขาต่อให้เสร็จ เมื่อเช็ดเสร็จแล้วจึงได้เอนตัวลงนอนข้างเขา ห่มผ้าให้เขาอุ่นอยู่เสมอ ตอนนี้เองที่เธอรู้สึกทั้งท้อและเหนื่อยหน่ายหัวใจเป็นที่สุด เธอรู้อยู่แล้วว่าอินทนินไม่ได้อยากจะแต่งงานกับเธอมาตั้งแต่แรก เขาเป็นพ่อม่าย มีลูกติดชื่ออันนาวัยห้าขวบ แม่ของอินทนินทาบทามให้เธอมาแต่งงานกับเขา เพราะพ่อของเธอยืมเงินแม่ของเขามาเยอะ ท่านไปไปมามาที่บ้านของเธอ จึงชอบใจเธอและขอยกหนี้ทั้งหมด เพื่อขอให้เธอมาแต่งงานเข้าบ้านมาดูแลเขาและลูก เขากลับไม่ได้ว่าอะไรยินยอมแต่งงานแต่โดยดีทั้งๆที่ไม่ได้มีความรักอะไรต่อเธอเลย อันนาเป็นเด็กที่ค่อนข้างดื้อ เธอก็พยายามจะเข้าใจเพราะเธอเคยเป็นครูเลี้ยงเด็กเล็กๆมาก่อน ณัฐนันท์พยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่ไม่รู้ว่าทำไมอันนาถึงได้ดื้อนักหนากับเธอ เธอเองก็ไม่เข้าใจรวมถึงตัวของอินทนินด้วย เขาไม่ได้สนใจใยดีเธอเลยแม้เธอจะพยายามเข้าใจทั้งเขาและลูกแต่ทุกครั้งเขาก็จะปฏิบัติต่อเธอแบบนี้ทำเหมือนว่าเธอไม่ได้อยู่ดูแลเขา และไม่อยู่ในสายตาของเขาส่วนเรื่องสัมพันธ์สวาทเธอแทบไม่รู้จักจากเขาเลย ครั้งเดียวเท่านั้นเมื่อตอนที่เข้าหอแล้วไม่เคยมีอีก เธอรู้ว่าเขามักจะไปหาผู้หญิงนอกบ้านและรู้ว่ามีผู้หญิงโทรศัพท์เบอร์บ้านมาถามหาเขาพอเธอถามว่าหล่อนเป็นใครหล่อนคนนั้นกลับบอกว่าเป็นเมียของเขา ณัฐ ณัฐนันท์พูดไม่ออกบอกไม่ถูก ถ้าหล่อนเป็นเมียของเขาแล้วเธอล่ะเป็นอะไร แค่ผู้หญิงที่มีไว้เพื่อถือทะเบียนสมรสอย่างนั้นหรือ ณัฐนันท์กล้ำกลืนน้ำตาเธอรู้ว่าเธอได้ให้สัญญากับแม่ของเขาว่าจะอยู่เป็นแม่ศรีเรือน แต่ ไม่เคยคิดว่า มันจะทำให้เธอต้องทนทุกข์ทรมานอย่างนี้ หลายครั้งแล้วที่เธอคิดจะไปจากเขาแต่ก็มีหลายครั้งที่ความคิดหลายๆอย่างยังทำให้เธอต้องทนอยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไรอีกนิดเดียวบางทีถ้าพ่อลูกมองเห็นความดีของเธอ คงจะทำดีต่อเธอบ้าง เช้าวันต่อมาวุ่นวายเหมือนเดิมแม่ครัวชื่อป้าป้อมทำอาหารเช้าเอาไว้ให้แล้วแต่อันนากินเหมือนไม่เต็มใจจะกิน ทำกิริยาไม่ดี กินข้าวต้มหกเต็มโต๊ะ อันนาจ๋าหนูเป็นคนสวยนะคะเด็กดี การทำแบบเนี้ยหนูจะสวยน้อยลงนะ อันนาตักข้าวต้มเทลงบนโต๊ะ หนูเป็นคนไม่สวยอย่ามาสตอ ตายจริง ป้อมร้องพร้อมยกมือทาบอกณัฐนันท์ยกตัวของอันนาลงจากเก้าอี้และพาไปที่มุมห้องจับตัวอันนาให้หันไปหากำแพงยืนตรงนี้แล้วสำนึกว่าสิ่งที่ทำเมื่อกี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ อันนากรีดร้องไม่ยอมทำตามแถมยังทก ยกเท้าถีบเธออาละวาดอย่างหนัก อันนา เสียงตวาดของอินทนินดังขึ้น และมันทำให้อันนาวิ่งเข้าไปกอดขาของพ่อ พ่อขา ผู้หญิงคนนี้ตีหนูค่ะ ตรงนี้ อันนาชี้ที่ก้นของตนเอง ป้อมและณัฐนันท์ถึงกับอึ้ง เพราะไม่เคยคิดว่าเด็กอายุเพียงเท่านี้จะโกหกได้ขนาดนี้ คุณพระ คุณอินคะ ไม่จริงเลยนะคะ คุณหนูน่ะดื้อ ตักข้าวทิ้งขว้าง ด่าคุณนัทว่าสตอด้วยนะคะ อินทนินถึงกับอึ้ง เมื่อได้ยินดังนั้น ป้าป้อมไม่โกหกแน่ เขาหันมามองลูกสาวที่กำลังกรี๊ดดังลั่น แล้วหันมาชี้หน้าป้อม อีแก่ แกหุบปากไปเลย อินทนินส่างเมาทันที ก็จับตัวลูกไปที่มุมเดิมแล้วสั่งการ ยืนอยู่ที่นี่สำนึกว่าตัวเองทำอะไรผิดไปบ้าง เด็กดื้อสะบัดมือตบตีพ่อ ไม่ทำที่นี่มีแต่คนใจร้าย แต่เขาก็จับตัวอันนาให้ยืนอยู่อย่างนั้น ไม่ว่าจะดื้อกี่ครั้งเขาก็พยายามอดทน พ่อเตือนแล้วนะ อันนา อย่าให้พ่อเหลืออด อันนาสะอื้น แต่เพราะความกลัวพ่อจึงยืนกระทืบเท้าอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งใจเย็นลง ป้อมถอนหายใจ การจัดการกับเด็กดื้อมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ฉันคิดว่าเราควรพาแกไปพบแพทย์นะคะ เธอกระซิบบอกเขา เขาเฉยกับคำพูดของเธอ พอพาอันนาไปส่งที่โรงเรียนแล้วจึงได้พูดคุยกับคุณครู แต่นึกขึ้นได้จึงถามเรื่องของอันนา เมื่อสอบถามแล้วผลปรากฏว่า ครูแจ้งกับเธอว่ามีหญิงคนหนึ่งมาขอนั่งคุยกับอันนา สัปดาห์ละครั้งหรือสองครั้ง เมื่อมาหาทีไรก็จะเอาขนมมาให้ เธอแปลกใจจึงขอให้ครูถ่ายรูปผู้หญิงคนนั้นเอาไว้ หากว่าผู้หญิงคนนั้นมาที่นี่อีกครั้ง มันน่าแปลกที่อันนาเรียบร้อยอยู่ตลอด ตอนที่อยู่ที่โรงเรียนแต่กลับมาอาละวาดที่บ้านเท่านั้น เธอพยายามใจเย็นที่สุด แต่บางครั้งก็ทำไม่ได้ วันหนึ่งคุณครูได้นำภาพหญิงคนนั้นให้เธอดู เมื่อเธอเห็นแล้วจึงรู้ว่าเป็นเบญจวรรณนั่นเอง เบญจวรรณคือแม่แท้ๆของอันนา เธอบอกเรื่องนี้กับอินทนิน แล้วเขาไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ รีบไปสั่งที่โรงเรียนไม่ยอมให้แม่มาพบกับลูก สาเหตุที่เขาเลิกกับเบญจวรรณก็เพราะนิสัยแย่ๆของหล่อน ตอนนี้ยังพยายามเพาะบ่มนิสัยแย่ๆให้กับลูกของตนเองอีกด้วย เขาคิดว่าหล่อนน่าจะอิจฉาณัฐนันท์เพราะได้จดทะเบียนสมรสเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมาย จึงเสี้ยมสอนให้อันนาทำกิริยาไม่ดีใส่ณัฐนันท์ ตัวของอินทนินเห็นพฤติกรรมของเบญจวรรณมานานแล้ว เขาจึงตัดสินใจเลิก และรับตัวอันนามาเลี้ยง เขามาหาลูกและถ่ายวิดีโอเอาไว้ขณะสอบถามอันนาเรื่องที่เธอได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง อันนาบอกกับเขาว่าผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเป็นแม่ และบอกให้ณัฐนันท์ เกลียดอันนา อันนาต้องด่าเธอและทำร้ายเธอเท่านั้นเธอจะได้จากไป แล้วจะไม่มีใครทำร้ายอันนาได้อีก แม้ว่าเขาจะไม่ค่อยยินดีกับณัฐนันท์แต่เขาก็รู้ว่าเธอทำหน้าที่ของภรรยาอย่างดีที่สุด และเขาเองก็ไม่เคยเห็นเธอต่อว่าอันนาหรือแม้จะตบตี แม้แต่กับตัวเขาเอง เขารู้ว่าเธอมีความอดทนสูงมาก แต่บางครั้งเขาก็ไม่สามารถจะทำใจยอมรับเธอได้ และยังใช้บริการสาวไซด์ไลน์บ่อยๆ ไม่กลัวแม้แต่จะผิดศีล เพราะเขาไม่มีใจให้เธอตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ที่ยอมแต่งงานกับเธอก็เพราะแม่ขอเอาไว้ เมื่อแม่ตายไปแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องนั้นอยู่ดี เธอยังอยู่และไม่ได้ทำอะไรผิดเขาจึงไม่ได้เลิกลา ไม่ได้ตัดความสัมพันธ์กับเธอ เขาคิดแค่เพียงว่ามีณัฐนันท์อยู่ก็ดีเหมือนกัน จะได้มีคนเลี้ยงลูกให้เขา มีคนคอยดูแลบ้านให้ ส่วนเรื่องบนเตียงก็มีแค่เพียงครั้งเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นเรื่องของเบญจวรรณก็ห่างหายไป ไม่กล้ามาเสี้ยมสอนให้ลูกเกลียดเมียแต่งของเขา เพราะถูกเขาส่งทนายไปเตือน เบญจวรรณรู้ว่าเขาเป็นคนเอาจริง ต่อมาอันนาดีขึ้น เด็กน้อยปรับตัวดีขึ้นเพราะณัฐนันท์พาเด็กไปพบแพทย์ ตัวเธอเองก็เช่นกัน แล้วหาทางปรับตัวเข้ากับเด็กที่มีปัญหา พยายามทำให้อันนารู้ว่าแกไม่ได้ขาดความรัก ทั้งพ่อและเธอ ก็ยังรักไม่เคยเปลี่ยน ช่วงต่อมาเมื่ออันนาดีขึ้นเรื่อยๆและไว้วางใจเธอมากขึ้น แต่ธุรกิจของอินทนินกลับแย่ลง เขาดูเครียดมาก เริ่มชักหน้าไม่ถึงหลัง เธอหาทางช่วยประหยัดเงินด้วยการทำอาหารขายทางออนไลน์ รายได้แม้ว่ามันจะไม่มาก แต่ก็ช่วยให้รายจ่ายในบ้านมันน้อยลง เขาไม่เคยพูดถึงเรื่องเงิน แต่สิ่งที่เธอทำได้คือการขายบ้านของเธอที่เธอเคยอยู่ และนำเงินมามอบให้กับเขา อินทนินพูดไม่ออก แม้เงินจำนวนนี้มันไม่มากพอ แต่มันก็บอกอะไรเขาได้อยู่หลายอย่าง คืนหนึ่งเขากลับมาด้วยความเหนื่อย เขาสู้จนธุรกิจมันค่อยๆดีขึ้น ตอนนี้เที่ยงคืนแล้ว แต่คนที่ยังรอเขาอยู่ก็คือเธอ ณัฐนันท์สะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงรถ อินทนินรู้อยู่แล้วว่าเธอเป็นเมียที่ดี เขาเองก็ไม่ได้เมาในคืนนี้ เขามีสติดีที่สุด เขาโอบไหล่เธอขึ้นไปข้างบน พอจะหายเครียดบ้างแล้ว เธอช่วยเตรียมชุดนอนให้เขา เมื่อเธอเอื้อมมือไปหาเพื่อส่งชุดนอนให้ เขาก็กลับไม่เห็นแหวนเพชรที่นิ้วนางข้างซ้ายของเธอเสียแล้ว เมื่อเขาถามว่ามันไปอยู่ซะที่ไหน เธอก็ตอบ อ้อมแอมว่าเอาไปจำนำเพื่อเอาเงินมาช่วยเขา อินทนินซาบซึ้งใจเป็นที่สุด เขากอดเธอไว้ โดยไม่เอ่ยอะไร แต่เลือกที่จะร่วมรักกับเธอในคืนนั้น มันเป็นค่ำคืนที่มีความสุขของณัฐนันท์ ให้เธอได้อยู่ในอ้อมกอดของเขา ได้ฝันเฟื่องไปไกล ไม่ว่าจะเจออุปสรรคแค่ไหน เธอก็พร้อมจะก้าวเดิน เคียงข้างไปกับเขา โดยไม่ทิ้งขว้างเขา เพื่อสบายเพียงคนเดียว เขาดีกับเธอมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ไปหาผู้หญิงนอกบ้าน กลับบ้านเร็วขึ้นเพื่อที่จะได้กลับมาร่วมรักกับเธอ ณัฐนันท์มีความสุขราวกับอยู่ในความฝัน สองเดือนต่อมาเธอก็เกิดอาการวูบบ่อยๆ ป้าป้อมจึงแนะนำให้เธอไปซื้อที่ตรวจการตั้งครรภ์มาตรวจ เธอกลัว แต่เธอก็อยากมีลูกกับเขา และเมื่อเธอได้ตรวจมันเป็นเช้าที่เธอรู้สึกกลัวที่สุด และมันก็แจ้งผลว่าตอนนี้เธอกำลังตั้งท้อง ตอนนั้นอินทนินกำลังหลับสนิท เธอรู้สึก ดีใจจนร้องไห้ออกมา เขาตื่นเพราะได้ยินเสียงสะอื้น เป็นอะไรไป เธอยื่นแท่งการตรวจครรภ์ให้เขาดู เขาจำมันได้ว่ามันคืออะไร และตอนนี้มันขึ้นสองขีด และใช่ เขาจ้องเธอสีหน้าของเขาดูตกใจมาก จนเธอกลัวว่าเขาจะไม่ยอมรับ แต่เขาก็รีบโดดลงจากเตียงและกอดเธอไว้ในทันที ไม่คิดเลยว่าเขาจะได้ของขวัญที่แสนวิเศษ เขาขับรถพาเธอไปตรวจที่โรงพยาบาลและฝากครรภ์ในเวลาเดียวกัน คุณหมอบอกว่าตอนนี้เด็กในท้องแข็งแรงดี เสียงเต้นของหัวใจก็เป็นปกติ ท่าทางว่าอินทนินจะดีใจมาก เขาเอาอกเอาใจเธอทุกอย่าง อย่างที่เธอไม่เคยได้รับจากเขามาก่อน อันนาได้รู้ด้วยเช่นเดียวกันเรื่องที่เธอท้อง อันนาโตแล้วและรู้ว่าการท้องมันเป็นอย่างไร ณัฐนันท์จับมืออันนามาจับที่ท้องของเธอ แม่หวังว่าอันนาจะรักน้องนะลูก อันนายิ้มให้เธอและแนบหูที่ท้องของเธอด้วย มันเป็นภาพที่แสนประทับใจ อินทนินถ่ายภาพนั้นเก็บเอาไว้ เรื่องราวของเธอมีความสุขมากขึ้น แม้ว่าท้อง แต่เธอกลับไม่ยอมหยุดทำงาน อินทนินไปไถ่แหวนแต่งงานกลับคืนมาให้เธอ และยังมีของขวัญมาให้ด้วยมันคือสร้อยเพชรที่เขาไม่เคยคิดจะซื้อให้ใครมาก่อน หญิงสาวดีใจมาก ถือว่านี่คือของขวัญชิ้นแรกที่เขาซื้อให้กับเธอ กิจการการขายอาหารของเธอก็ดีขึ้นมาก จนเธอต้องปิด ปิดการขายแบบไม่มีหน้าร้าน เพราะตอนนี้มีคนเรียกร้อง และมันก็ขายดีมาก คงเส้นคงวามาโดยตลอด ส่วนเรื่องธุรกิจของอินทนินค่อยๆปรับตัวดีขึ้น เขาโละทีมเก่าที่โกงเขาออกไปและเอาทีมใหม่เข้ามา คนหัวสมัยใหม่มีไอเดียมากกว่าทำให้หนี้ของเขาค่อยๆลดน้อยลง หุ้นขึ้นเรื่อยๆจนคนแห่ซื้อตามไม่ทัน จนกระทั่งคืนหนึ่งณัฐนันท์บ่นปวดท้อง และเธอก็ปวดขึ้นเรื่อยๆ เขาต้องรีบพาเธอไปที่โรงพยาบาล หมอผ่าตัดคลอดให้เธอทันที เด็กไม่ค่อยแข็งแรงเท่าที่ควรเพราะคลอดก่อนกำหนด อินทนินตั้งชื่อให้ลูกสาวของเขาว่าอมิตา เด็กน้อยต้องอยู่ในตู้อบแต่เขากลับภาคภูมิใจ เขาจูบหน้าผากแม่ของลูกแทนการขอบคุณ ชีวิตของพวกเขาดีทุกอย่าง แต่แล้ววันหนึ่งสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นจนได้ เพราะเธอได้พาลูกไปเรียนพิเศษและกลับได้พบว่าเขาขับรถพาหญิงสาวคนหนึ่งขึ้นรถไปด้วย ผู้หญิงคนนั้นนั่งตรงที่ที่เธอเคยนั่งและเอนตัวไปซบไหล่เขา นี่เธอต้องทนกับพฤติกรรมเดิมๆของเขาอีกอย่างนั้นหรือ มิน่าล่ะ พักนี้เขาถึงได้กลับบ้านช้าและเมากลับมาบ่อยๆ ณัฐนันท์ก็คือณัฐนันท์ เธอไม่ชอบพูดและยังคงเก็บเรื่องนี้เอาไว้ คืนวันนั้นเขาไม่กลับมาตามเวลา แถมยังกลับมาพร้อมกับความมึนเมา ตัวของเขามีแต่กลิ่นน้ำหอมของผู้หญิง และตอนนี้เขากลับทำตัวเหมือนเดิมอีกแล้วอย่างนั้นหรือ ณัฐนันท์ทำหน้าที่ของภรรยาตามปกติ ไม่เคยบกพร่อง เก็บความเจ็บปวดเอาไว้ในใจขณะที่สามีทำตัวสำมะเลเทเมาเหมือนเดิม แต่เธอได้แต่อดทนเพื่อลูกเท่านั้น สิ่งที่เธอทำได้ก็คือเลือกที่จะไปนอนกับอมิตา และไม่ได้รอเขาอย่างเช่นที่เคย เมื่อลูกอายุได้สามขวบก็เริ่มเข้าโรงเรียนแล้ว แต่เขากลับยังทำตัวเหมือนเดิม มันเกินที่เธอจะอดทน ตอนนั้นเองอันนาเองก็เริ่มเป็นวัยรุ่น เริ่มมีเรื่องเพื่อนทั้งเพื่อนหญิงเพื่อนชาย เธอซึ่งเป็นแม่ก็ต้องคอยดูแลลูกให้ดีที่สุด อันนาไม่พอใจเธอที่มายุ่งวุ่นวาย บางครั้งก็พูดจาไม่ดีใส่เธอที่เคย เธอคอยตามดูแล ทำให้อันนาขาดความเป็นส่วนตัว บางครั้งก็พูดกับเธอไม่ดี อันนาอยากมีแฟนจึงลักลอบพบกับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งผู้ชายคนนั้นแก่กว่าเกือบสิบปี และดูไม่น่าไว้วางใจ เหมือนพวกหลอกไปทำเรื่องไม่ดี อันนาคิดว่าจะหลอกณัฐนันท์ได้ แต่เปล่าเลย เธอตามมาติดๆ เมื่ออันนาข้ามถนนไปแล้ว เธอจึงตะโกนให้อันนาหยุด ตอนนั้นนั่นเองที่อันนาหันมา แล้วมีเสียงเบรกดังสนั่น และสิ่งที่เห็นก็คือรถคันสีดำชนร่างของณัฐนันท์จนลอยกระเด็นไปหลายเมตร หญิงสาวสลบไม่ได้สติ อันนายืนทื่อทำอะไรไม่ถูก สิ่งที่นึกขึ้นได้รีบหยิบโทรศัพท์โทรไปบอกพ่อ ตอนนี้มีรถพยาบาลมารับตัวเธอไปที่โรงพยาบาล อันนารีบตามไป ทั้งกลัวทั้งรู้สึกผิดที่เป็นสาเหตุให้แม่ประสบอุบัติเหตุ เธอจึงเอาแต่นั่งร้องห่มร้องไห้ เมื่ออินทนินมาถึงด้วยความตกใจ หมอก็ออกมาแล้วแจ้งว่าณัฐนันท์บอบช้ำภายในมากเกินไป และตอนนี้เธอได้เสียชีวิตลงแล้ว อันนากรีดร้องดังลั่น ตัวของเขาเองก็ทำอะไรไม่ถูก มันกระทันหันไปหมด ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เขาเริ่มจัดงานศพให้เมียที่เขาไม่เคยคิดจะรัก และตอนนี้เมื่อเขากลับมาที่บ้าน กลับไม่พบณัฐนันท์ที่เคยนั่งรอเขากลับบ้านอยู่ทุกวัน เธอไม่เคยมีค่าในสายตาของเขา เขามันเป็นคนเลว มีกิเลสและผิดศีล นอกใจเมีย ณัฐนันท์ไม่เคยพูด ไม่เคยตำหนิเขาเลยสักครั้ง และเขารู้สึกหมดแรงแล้วในตอนนี้ แม้ว่าจะอยากกลับไปแก้ไข มันก็ไม่สามารถทำได้อีกต่อไปแล้ว เขาถามตัวเองว่าเขาเคยทำอะไรให้เธอบ้าง ไม่มีเลย มีแต่เธอที่คอยช่วยเหลือเขาทุกอย่าง เขาอยากขอโทษ และอยากบอกขอบคุณ แต่ถ้าเขาบอกไปตอนนี้ก็ไม่รู้แล้วว่าเธอจะได้ยินหรือไม่ หลังจากเผาศพของเธอแล้ว เขาจึงลาบวช และให้สัญญาด้วยสัจจะ ว่าจะรักและดูแลลูกๆให้ดีที่สุดเท่าที่พ่อคนหนึ่งจะทำได้ ถือว่านั่นคือคำสัญญาที่ดีสุดต่อเขา จบแล้วนะคะ เมียแต่งไร้รัก ในวงเล็บสามีใจดำนะคะ ขออภัยที่ตาเขียนนิยายแบบ หดหู่เนาะตาอยากเปลี่ยนบ้างนะคะต้องเข้าใจตามั่งนะจะเขียนเรื่องเดิมๆซ้ำๆตาก็กลัวว่าทุกคนจะเบื่อนะตาก็เลยขอเปลี่ยนบ้างนะคะก็หวังว่าจะเข้าใจตาเนาะ ตาฝากผลงานของตาด้วยนะคะตาอาจจะมีการไปเล่าเรื่องผีบ้างนะคะเดี๋ยวตาแปะในชุมชนให้ดูก็แล้วกัน อย่างตอนนี้ตาภาคก่อนก่อนที่ตาจะต้องไปอ่า เล่าเรื่องคุณใสที่ช่องคืนเผาผีนะคะ ถ้าใครอยากฟังก็ตามไปฟังกันได้เนาะ ก็ ส่วนเรื่องนิยายถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ตาฝากชมผู้สนับสนุนตาจะได้มีรายได้นะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ